สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้องวันนี้สาวเข่งก็เก็บภาพบรรยากาศเอาปลาข่อนมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะก็มีแต่ปลาซิวแหละพี่น้องวานนี้ก็เอาเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
ยา จะจะเปื้อนเจ้าหนาวใด
วันนี้ก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกมันนี่อยู่บุ่งอยู่แคมนาเนาะพี่น้อง บ่อนที่เฮามาเอาเทานั่นแหละเนาะน้ำมันบกแล้ว มีแต่ปลาซิวพี่น้องปลาซิวยามนี้แซ่บเลยเนาะ
ซิวน้อย เอาบ่เบิดแต่หวานนี่เมื่อย
กี้
ยา
อย่าลง
เจ้าสิเปื้อนเนาะ
มันยืนคืออันนี้มา โอ้ยฮันเดฮันเด
หมักสิต้ม
ข่อยตีเจ้าใดเจ้าสิบอกหยังนี่ จะเอาบ่เป็นดอก
เดี๋ยว
มีแต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
ไปคิว
เฮาบ่ได้มีเกิบโบกเฮาบ่ได้ลงเลย
ตรงนี้กับบอก ไปสินะ
เก็บปลาซิวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
อืม
มันก็ <laughs> ให้อยู่เที่ยงก็บ่อยู่
น้องนี่ก็บ่ได้เอาแหน่หรอกเอาน้อง
น้องได้ มื้อนี้หันว่าคนสิมาปั่นข้าวพี่น้องแต่ก็โทรหาแล้วเนาะเพิ่นก็ บอกว่าตอนบ่ายๆสิเข้ามาเนาะตอนนี้เพิ่นกำลัง ติดงานอยู่ หรือว่าปั่นหน้าคนอื่นอยู่เนาะ ท่านี้นะ ก็มีอยู่พี่น้องปลาซิวเมื่อวานก็เอาได้หลายเติบเนาะนี่ เบิ่งแม่เพิ่นสอน มันก็รอดแล้วว่าแม่เจ้าน่ะเอาสวิง จักสิได้หลายปานใดเด้อมื้อนี้
ได้อยู่แล้วยังมีอยู่น้อง
วิธีเอาปลา
เอาปลาซิวน้อยได้พี่น้อง
มีแต่ปลาซิว
ปลาซิวน้อยๆบ่เอาเสียดายมัน อืม มันลงหูกับปูหมด
ปลาใหญ่ก็บ่มี กิกี้
พี่กาย
อยา
พี่กายยังได้ปลากระเดิดกระเดิดบ่
เบิ่งดูเกิบเพิ่นกะเบิ่งให้ข้อยเบิ่งดูเกิบเจ้าค่ะ เกิบงามอีหลีอันนี้ <laughs> ส่งคากิน วิธีเฮ็ด
วิ่งห่าง
<laughs> ปลาซิวน้อยแฮง
ปลาซิวโตมันน้อยก็เลย เอาอันห้อง
วิธีซาพี่น้องมันดึงออกด้วยนี่ ซักเฮ็ดหยังอันนี้
ปักว่ายันคนมาเอา
นอนเลย
อย่าลงนะ
ใช้อย่าลงนี่พี่น้องมีหดกุ้งนะจ๊ะ
กุ้งวานนี่คอยเก็บขวดต่างหากหาผอมกินเบิดเช้าละลายหนึ่งนะ
มีแต่ปลาซิวพี่น้องมก มกใส่ไม่หีบแล้วก็ปิ้งเอาเนาะ
เต้นเขาเลย
ที่ตกข้างนอก
เด้นี่
โอ้ยลมตั้งต้นต้นถังแล้ว
นี่เปื้อนแบบนี้ เขาบอกให้ยับขึ้น ปลาก็สิมีประมาณนี้
แม่บอกมันฟัง
กุ้งตัวนี้ใหญ่เลย ให้ผู้เฒ่าเอาไว้รุ่นที่ยืนเบิ่ง <laughs>
เอ้ยกุ้งกระลายโตอะไรอย่างเงี้ย
ก้อยกินเนาะ
โอ้ยบริยานลาไปซาปี้อะไรอย่างบริยานเพื่อน
ขึ้น
ขึ้นแม่นางมันเพื่อนค่ะ ขึ้นลุกขึ้นยา
ผู้อยากสอกอะอยากสออยู่ บิดคาเอาซะบ่นี่เนาะ มึงดูเกิบเพิ่นมีแต่ขี้ตมอุ้ย อุ้ยเพิ่นย่างเพิ่นก็ล่มนะจังหน่อย
ลงมาเอาแล้วก็เมื่อย
มาเด้อมาเอาปลานำกันพี่น้อง
ยังล้มกา หมู่อกย่านล้มกันนะ
บรรยากาศ
พอกินเมื่อยแล้ว
อยู่ บุ่งแคมนาเนาะทุกคนอันนี้ก็คือห้วยเนาะลงไปนี่เฮาว่าสิลงไปขวัดเขียดได้มานี่
เจ็บได้เนี่ย
เออแต่ว่าเขาขวัดแตกแตนมาแต่มาจาก เห็นคนในบ้านขวัดได้แต่แท้
เออแล้วมันลงกับสัตว์กับถูก
เออ
สัตว์อีกก็ตั้ง
เพิ่นเก็บปลาซิวพี่น้อง
ดูมันเต็มอยู่ในหู
ใส่ถุงมือเอามาพิดข้างพี่น้องก็เลยใส่กลับด้านแบบนี้เนาะ
อุ้ยเอ้ยแก้วสินเลย แก้ตี้จังหวะ
จักหนุ่งวิสังมาดวงตวงเตียงแม่เฮากะ มาสิพาไปเบิ่งอีกน้องนั้นเนาะพี่น้อง กีกี้ขี้ลายไม่แต่ขี้ตมอุ้ย ขี้ได้ <laughs> มาเบิ่งน้องตัวนี้พี่น้อง น้องตัวนี้ คือสิลายอยู่เนาะเพราะว่าน้ำยังไหลนะพี่น้อง ปาดเถอะ เบิ่งซอยกันพี่น้องปลาซิว ปลาซิวปลาซิวปลาซิว แม่นเบิดเลยพี่น้องอันนั้นนะ เป็นแผ่นอยู่กันชิว่าก็เนาะน้องนี่ค่ะเมื่อวานยังบ่ได้เอาพี่น้อง มันก็เลยลายเนาะ ปาดเถอะ เห็นอยู่บ่พี่น้องปลา เบิ่งในกล้องมันอาจสิบ่อยากเห็นปานใดเนาะ เดี๋ยวสเข่งสิลองซูมเบิ่งเนาะว่าสิเห็นหรือบ่ เสียดายมันบ่มีปลาใหญ่พี่น้องมีแต่ปลาซิวนี่เนาะ เด้อพี่น้องปิ้ง เฮาสิมกมกห่อใส่ใบตองแล้วก็ใส่ไม้หีบปิ้งหรือว่าเฮาสิเอาไปตั้งใส่ขี้เถ้าก็ได้พี่น้อง กิกกี้ก็ส่ออยู่เนาะ นี่ ปลาซิวปลาซิว ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ถ้าคนมาปั่นข้าวก็เลยมาเอาอันนี้ เอาปลาพี่น้อง แต่ก่อนนะเพิ่นว่า สิมาวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็บ่ว่างอีกเนาะ ว่าสิมามื้อนี้ตอนเช้าก็ติดงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ พู้นแหละเพิ่นว่าช่วงบ่ายเด้อเพิ่นว่า เราก็เลยพากันลงมาเอาปลาบัดนี้เนาะ
ป้าแล้วบอกกูจะช้าแล้ว ใครว่า ได้ตั้งร้านยังแหละค่อยเอาบ่เลยทันได้เบิด กูได้ว่าคนมาหลักกูนำห้อย ตุกเอาให้เพิ่นบักหลายนี่ เพิ่นมาหากินแล้ว เพิ่นมาหาอันน่ะ หาเก็บมากอกเราอะ แล้วแต่เก่าเพิ่น
นี่ก็คือน้องตัวนั้นพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะผู้ ได้อยู่ดอกซองหมก ปลาปลากระเดิดบ้านเฮาเอิ้นเนาะปลากระเดิดแล้วก็ปลาหยังก็แม่ตัวที่หมกแซ่บๆแปะๆนี่นะ
ปลาขาวหมุน
ปลาขาวมุนนี่ตัวแบบ มันบ่แม่นปลาซิวนะพี่น้องตัวมันสิแปะๆกว่าปลาซิวเนาะสั้นๆกว่าปลาซิวอะนะ
ใส่น้ำเอื้อย
ปลากระเดิดบ่แซ่บ
อย่าลงมากูเก็บพังนั่นแหละให้ได้
อ้าวนี่ใส่กระตานี่เก่งเนาะปาดเตอ
หาเก็บแคมก็จะหาบ่ลงลง
ไปเอาอีก
หลง
มันเข้าทวีงแง่งอันห้อยตีนมันเบิดเลย
วิธีอันวิธีซาปลา
<laughs> ซาปลานะพี่น้องปลาซิว แล้วให้เอาหวานเนอะหลายแท้ลงมาถ่าย
หวานนี่ยังสอมนุษย์สอ
มากันแหละอันนี้กันนี่แหละเป็นเหนื่อยอยู่นี่
อืม
ปลากุ้งปลากุ้ง
เอียดเอียด
เบิ่ง
เอียด
ให้พี่น้องเบิ่งดูเขียดหยัง
ได้หัดเขียดนะ
เบิ่งให้มาเด้อ
เอียดเอ้ย
ให้เอื้อยให้แหละให้เอื้อยอย่ามาให้แม่
เอาให้ค่อย
ให้เอื้อยแม่ชิสะนี่แม่บ่มีเวลาเอานี่
เขียดหยังเขียดตะแอก สิลงไปขวัดจะหน่อย เขียดหยังซะ
อ๋อแค่บ่ลายได้อยู่แคม
เจ็บตัว
อ้าปากอ้าปากเออเออจะจับมาเด้ ทงมือข่อยเปื้อนเลยเด้ฮะ
จับก็มา
ซาปลาพี่น้องมึงดูนี่ปลาซิว
กินเกลือน้ำเมาแต่ละที
ผู้ซอก็ซอขนาดให้อยู่น้ำอ้ายก็บอกอันนั้น
เหยียบเข่าห้อยตีนแล้วก็บ่ได้ลงได้ปลาก็ได้ แล้วมันก็อยู่ในตอนนั้น
นี่ วิธีซาปลาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาส้มน้ำกันเนาะ ทางนั้นก็งมเอาผักแหวนทั้งนั้น <laughs> ผักแหวนกินกับแกงหน่อไม้อืม ปลาตัวปลาเฮาบ่ได้มีอันน่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้จะได้ข้าว
อืม
มันไร
มึงดูพี่น้อง
มันหักโตบ่ใหญ่ปีกายมันโตใหญ่นะ
อืมปีเอาปีนักขักอะไรเนาะแม่
เออ ปีอัน
แต่สองปีที่แล้วพูดดอก
จ้างแม่ปูมาเกี่ยวเข่า ลงมาเอากันมาขึ้นไปกินกันมาเห็นมีก้อยไปป้า
มึงดูปลาหัวจิ้ มอยู่
ฮะช่องนี้ช่องนี้
สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ลงนะนาง
โตสอโตป่วนก็อยู่ในนี่เลย ฮู้จับปลาได้ไรอะนะฮะ
ท้องแม่น้ำมันลงมาสิบ่ไปลง
สิลงให้ยัง
บ่ลงค่ะ
เลยลายเติบเนาะผักแวน โอ้โตสอ
นี่
<laughs> มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องทัวร์หาอาหารป่าอาหารธรรมชาติเนาะมื้อนี้ ซาปลาแล้วก็สิลงไปขวัดเบิ่งเขียดเลยพี่น้อง สากี้ก็งมเก็บปลาอยู่อะ
สอก็สอกุ้งก็ลายก้อยกินเด้กลางเวียนบ่มีหมู่
หลายเลยกุ้ง แม่ค่ะ
ควานนี่ก็ตำกินผู้เดียว
จะบ่มาแซ่บเลยทีเดียว
เช้านี่ก็บ่กินน้ำ
ถ้าเรากินข้าวเราบ่ได้อยากอยาก
ตำกำหนึ่ง
เมื่อวานนี้เซ็งลิ้นเน็ตบ่ได้
ตำกินแล้วก็ ก้นท้องบัดนี้กินมะขามหมดหมากหนึ่งยังบ่เช้าคืนนี้มันกินฮอดข้าว
กินทีเดียว
อืม ก็ตั้งมากิน
ปลาก็ หลายเติบพี่น้อง
กับข้าวน่ะคือมื้อเช้าตอนแลง
ข้าวอันใด
ข้าวอ่านนั่นแหละ ข่อยตำมันได้ค่ะของตำเนาะ
ไก่สิบกแล้วป๊าดหัวปลาซิวพี่น้องเป็นตาสะออนอยู่ดอกผู้ป๊าดโตกิกี้อย่าลงไปเหยียบนาง
ลายเติบแล้วเนาะ อย่าลงมามันเข้าห้อยมันบ่ไปบ่มาสั่งเลยเห็นบ่มันอยู่ในห้อยเจ้านี่
น้องนี่ได้หลายเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องนี่ยังบ่ทันเอาเมื่อวานนี่ก็ได้เนาะน้องนั่นหาเอาวานนี่ก็เอา ว่าสิลงมาถ่ายคลิปหั้นแหละผู้นี้ก็ซออยู่ ก็เลย ขึ้นซะ
เงี้ยเงี้ยมันขึ้น
ตอนนี้ก็
เงี้ยเงี้ย
กำลังบกแล้วพี่น้องหัวปลาป้าดเถอะ ดำๆมันนี่แม่นหัวปลาบ่แหละนี่
ที่ลงมา
แม่นบ่ ได้ลายเลยได้นี่อืม เต้นยำๆยำๆอยู่พี่น้องปลาซิว
ก็สิอยู่เนาะจักเส้นจังบ่ใหญ่
มันขึ้นหล่าได้หล่านะ
อืม ไปลูก
มันเป็นแม่มัน
อืม
มันได้หล่า
หลายเลนมัน
เต้นอยู่ปับปับบ่ลูกอย่าลงมาอยู่ในแคมมันเอาเก็บเอาลูกอ่ะเอาเก็บเอาหั่นแหละ
เออ หนูก็พี่น้อง
ใช่โอ้บ่เฮ้ย
เอาให้แล้วเนี่ย
เอามาดูโอขนาดเลยเฮ็ดได้สิได้แกง
ปาดพี่น้องเลยได้เคลียร์มันลงกว่าต้นตายหันแท้ ลายอยู่เนาะ ขี้เหงื่อก็บ่ได้มีลายไปได้เลือกสบายอยู่พี่น้อง มันบ่ได้เป็นแบบเศษขี้เหงื่อลายลายเนาะ
อืมเหยียบ
เครียดยังแม่
อ่ะนะ
เอาละกี้ เขียดจะนาตาโป
เอามาลูกคู่ตัวหนึ่งค่ะ
เด้น้ำลาวฮะ
นี่เด้
เขียดนายเขียดที่นายแม่
เขียดจีนาย
เออเขียด
<laughs> เขียนจะนะ
เขียดจีนายโอ้ย
เขียนจะนะ
เขียดจะนายบ่ลงล่ะ
เขียดนะ
โดย
จะหน้าตาโป้หลกปก
อืม
เก็บปลา
เก็บลูกเก็บเก็บ
เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งตอน เอาแล้วนะพี่น้องว่าปลานี่สิได้ลายปานใดเนาะน้องนี่ถือว่าได้ลายที่สุดแล้วผมก็หัวปลายังแบบ ซ่องนี่พี่น้อง จักสิใส่คำว่าใดเนาะลายแฮงว่า หัวดำอยู่
จักปลาจักกุ้งมันขึ้นมาแต่ห้วยน้ำ
แบบบนหนึ่ง
ย้ำนั่นแหละน้ำเข้า
โอ้อยู่พะแยงก็ขาวหุ่งพี่น้อง
น้ำเข้านา
มาแต่ลงห้วยพี่น้องเอ้ยว่าสิไปเบิ่งเขียดสิลงไปขวัดเขียดเนาะ บ่ทันเขาซ้ำเขาขวัดเลย ขวัดแต่เช้านี่พุ่น
ก็ตั้ง
ว้าวปลานี่
ยังพันล่าง ถ้าเบิ่งบัดล่างพู
เก็บกี้เก็บเดี๋ยวเมื่อสิซื้อขนมให้กิน เก็บเก็บ
มันเกลียดหน่อยนี่คือไทยไปเลย
กี้เอ้ยกี
ปะ
้
ปะเปื่อยนี่บ่ไป
<laughs> เสือปกอยู่ส่งกับหนุ่ง สะแล้วแล้วก็เก็บเอาพี่น้อง รถบรรเข้าก็สิมาบ่ายผู้
บ่ายพู
เอออาจารย์ตาว่าบ่าย เช้าคันสอบตัวเองค่ะเช้าคือกันแล้ววะเออถ้าว่าเช้าก็เข้ามาโลดว่า สอบละสองพันกันเอานำเขาโอ้ไอ้หงก็ยังบ่มามีรถไปซื้อกระสอบอีก ซื้อหมัดหนึ่งไข่แน่แสนปลาย
แสนปลายสอบ
ดีก็ซื้อของเขาสอบละสองป้าโต
สอบเขาสอบสองแสนพู
ร้อยหนึ่งก็สองแสน
อย่านั่งลูก
ถึงเข้าเขาสิบ่ฮอดร้อยแต่ก็
โอ้
ลุบพี่น้องสอบละสองพันเนาะ
เฮ้ยบ้านเมือง จะได้ขี้เกลือนหมุนดักเจ้าจะนั่ง
เออแน่
หาดทางใด
นี่
ตอนนี้ก็ล่างปลาทุกคนน้ำอยู่ห้วย น้ำไหล
เออห่วยค่ะ
อันนี้น้ำผักเนาะ
ไม่ได้ลงมาจากเถื่อ
ไปงานเลย น้ำยังไหลหวดๆอยู่
ตกผ้าห่ม
น้ำเป็นวังเนาะในนี้
โอ้ยกระเด้งเห็ดอะไรเลย
เอ้าตู้เขาก็บ่เอาไปที่นี่เนาะบ่บอกเลย
<laughs> ตอนแรกบ่มีขี้เหงื่อลายแล้วบ่
อืม โอ้
กำลังล่างอยู่แล้วทุกคน ใส่น้ำลำธาร ห่วย นี่เป็นวังลึกอยู่ได้พี่น้องโอ้อยากท่วมหัวผู้ประจังนี่
ออกไปจะทำให้จะสั่ง
คือเพิ่น พากันล่างปลา
มันแน่มันแน่
นี่ก็สิเป็นปลาที่เฮาล้างแล้วทุกคนมึงดูนี่อันนี้น้องน้องที่สองอันนี้น้องทำอิฐเนาะ น้องที่สองพี่น้อง ปลา ก็สิประมาณนี้เนาะ
จ่อยกับเมื่อเลยบ่มาเอาเนาะบ่มาซะ
ถือว่ามื้อนี้ได้อาหาร หลายมื้อเติบเด้อพี่น้อง
ไม่ปะแรงช่วยนะฮะ
มกมกไว้
อาบโลดนะ
นี่
ย่านมาก
ตอนนี้เราก็สิขึ้นเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราล้างปลาแล้วเรียบร้อยเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เฮาสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเนาะพี่น้อง สบายดี